ก็มีหลายเคสเลยนะครับ ที่คนไข้มาเรียกหายา หรือว่าแจ้งชื่อยากับเภสัชกร โดยนำไปใช้รักษาโรคแต่ผิดข้อบ่งใช้ ดังตัวอย่างที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีคนไข้นะครับ มาเรียกหายากาโน่หรือว่ายาฮีโรไมซิน เพื่อที่จะไปรักษาอาการปวดหลังเนื่องจากการยกของหนัก ซึ่งตรงจุดนี้ไม่ได้โฆษณาให้ยานะครับ แต่จะบอกว่าเป็นการเรียกหายานำไปใช้รักษาโรคแบบผิดข้อบ่งใช้ ก็มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่คนไข้เข้ามาหาผม แล้วก็บอกว่าขอซื้อยาแก้ปวดกับแก้อักเสบหน่อยครับ ผมก็ถามกับคนไข้ว่าเกิดจากอะไรครับ เขาก็บอกว่าเกิดจากรถล้มเมื่อตะกี้นี่เอง พอผมตรวจร่างกายเขาแล้วนะครับ ก็พบว่ามีแค่อาการเจ็บขาอย่างเดียว ไม่มีแผล ไม่มีรอยถลอก หรือว่าไม่มีอาการฟกช้ำแต่อย่างใด ผมจึงจัดยาแก้ปวดแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ให้ พอคนไข้รับยา ก็พบว่าได้ยาเพียงตัวเดียวก็คือยาแก้ปวดแก้อักเสบตัวนั้น คนไข้ก็ทำหน้างงๆ แล้วก็ถามผมว่า แล้วคุณหมอไม่มียาแก้อักเสบให้ผมหรอครับ ผมก็ถามคนไข้ว่า แล้วยาแก้อักเสบตามความเข้าใจของคนไข้หมายถึงยาอะไร คนไข้ก็บอกลักษณะเม็ดยามาว่ามันต้องเป็นแคปซูลสีฟ้าเขียวนะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวแคปซูลสีฟ้าเขียวเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลิน ซึ่งไม่ได้มีข้อบ่งใช้ในการรักษากล้ามเนื้ออักเสบแต่อย่างใด จากตรงนี้จะเห็นว่าหลายคนก็ยังไม่เข้าใจความหมายของยาแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบคือยาอะไร ยาแก้อักเสบก็คือยาที่มีฤทธิ์ลดอาการอักเสบ ซึ่งอาการอักเสบในที่นี้ก็จะหมายถึงอาการปวดบวมแดงร้อน ซึ่งเป็นอาการอักเสบไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งยาแก้อักเสบนอกจากมีฤทธิ์ลดอาการอักเสบแล้ว ก็ยังมีฤทธิ์ลดไข้ด้วย ซึ่งอาการที่จะมาหาตามร้านยาส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการเป็นไข้ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อเข่า รวมทั้งปวดประจำเดือน ซึ่งยาแก้อักเสบในที่นี้ก็จะหมายถึงยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ตัวอย่างยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ที่มีจำหน่ายในร้านยาก็จะได้แก่ ไดโคลฟีแนค ไอบูโปรเฟน นาฟอกเซน ไพร็อกซิแคม รวมทั้งเมฟีนามิกแอซิด ยาฆ่าเชื้อคืออะไร ยาฆ่าเชื้อในที่นี้ก็จะหมายถึงยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยาปฏิชีวนะ สำหรับยาฆ่าเชื้อนี้ก็จะมีข้อบ่งใช้สำหรับการติดเชื้อจากแบคทีเรียเท่านั้น สังเกตง่ายๆก็คืออาการติดเชื้อแบคทีเรียก็จะมีตุ่มฝีหนอง สำหรับยาฆ่าเชื้อที่พบในร้านยาบ่อยๆ ก็จะได้แก่ อะม็อกซิซิลิน แอมพิซิลิน คลอกซาซิลิน ไดคลอกซาซิลิน เตตราไซคลิน ด็อกซีไซคลิน สำหรับยาฆ่าเชื้อที่คนไข้มักมาเรียกหาแล้วนำไปใช้ผิดข้อบ่งใช้บ่อยๆ ก็จะได้แก่ กาโน ฮีโรไมซิน ทีซีไมซิน ออริโอไมซิน รวมทั้งเพนิซิลิน ยาทั้งสองกลุ่มนี้มีข้อควรระวังพิเศษไหม สำหรับยาแก้อักเสบ ควรทานเมื่อมีอาการอักเสบเท่านั้น เมื่อหายแล้วสามารถหยุดได้ทันที ควรทานพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารทันที ไม่ควรทานตอนท้องว่าง เพราะระคายเคืองกระเพาะอาหาร สำหรับยาฆ่าเชื้อ ควรทานเมื่อมีการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น ถึงแม้ว่าอาการเหล่านี้จะหายแล้ว แต่ก็ควรทานต่อจนยาหมดจนครบระยะเวลาที่แพทย์สั่ง หรือตามคำแนะนำของเภสัชกร ถ้าทานพร่ำเพรื่อจะเป็นอย่างไร สำหรับยาแก้อักเสบ ถ้าทานพร่ำเพรื่อก็จะทำให้เป็นโรคกระเพาะ เลือดออกในทางเดินอาหาร ความดันโลหิตสูง รวมทั้งไตวาย สำหรับยาฆ่าเชื้อ ถ้าทานพร่ำเพรื่อ ก็จะทำให้เกิดอาการดื้อยา เพราะว่าเชื้อจะพัฒนาให้ทนต่อยาได้ดีขึ้น ทำให้ใช้ยาตัวเดิมในขนาดยาที่สูงขึ้น หรืออาจจะต้องเปลี่ยนยาใหม่ที่มีราคาสูงขึ้น นอกจากนี้การทานยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ เพราะว่าร่างกายของคนเราก็จะมีเชื้อชนิดดี หรือที่เรียกกันว่า normal flora ทำหน้าที่ควบคุมเชื้อไม่ดี ไม่ให้เจริญเติบโต ไม่ให้ก่อโรค แต่หากทานยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ ก็จะทำให้ normal flora ตาย เชื้อชนิดไม่ดีก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะทำให้ก่อโรค และทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ เจ็บไข้ไม่สบาย หากเข้าร้านยาก็ควรที่จะเล่าอาการให้เภสัชกรฟังเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปใหม่ๆ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ